สวัสดีครับโจจาก Jump Rope Journey นะครับวันนี้จะมาแนะนำท่า Double Under นะครับ หรือว่าเรียกสั้นๆว่า DU นะครับ Double Under คืออะไรก็คือการกระโดดเชือกนะครับ กระโดดหนึ่งครั้งหมุนเชือกสองครั้งนะครับ นี่คือตัวอย่างครับ ก่อนอื่นนะครับ เพื่อนๆก็ต้องกระโดดเชือกแบบ Single Under ให้เป็นก่อนนะครับ ก็คือกระโดดหนึ่งครั้ง หมุนเชือกหนึ่งครั้งนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ กระโดดอย่างนี้ให้คล่องก่อนนะครับ ให้คล่อง กระโดดเร็วๆได้อย่างนี้นะครับ อ่า พอ พอหมุนเชือกคล่องแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มาฝึก Double Under นะครับ ก็ Double Under ก็ไม่ยากนะครับ มันจะเป็นจังหวะนะครับ แค่เราจับจังหวะได้ เราก็จะสามารถกระโดดได้นะครับ เพราะว่ามือเราไม่ต้องหมุนเร็วมากนะครับ แล้วเราก็กระโดดจากพื้นไม่ต้องสูงมากด้วย ก็แค่จังหวะ มันเป็นจังหวะขึ้น จังหวะที่เรายกเท้าขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งจังหวะก็คือจังหวะที่เท้าเราจะถึงพื้นนะครับ เชือกจะต้องผ่านนะครับ ก่อนที่เราจะฝึกนะครับ ด้วยเชือกแล้วก็เก็บเชือกไว้ก่อนครับ เราลองมากระโดดดูนะครับฟอร์มนะครับ ก็ให้ให้มืออยู่ที่ pocket นะครับตำแหน่ง pocket นะครับ ลองกระโดดอย่างนี้ดูนะครับ อย่างนี้นะครับ กระโดดให้ได้อย่างนี้นะครับ ทีนี้เวลาเราเอาเชือกมาเนี่ย แล้วก็โดด ตามจังหวะนี้นะครับ หนึ่งสอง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  ก็ลองฝึกดูนะครับทีนี้เราก็มาลองโดดดูนะครับ เรายังไม่ต้องโดดเชือกจริงนะครับ เราก็แค่ถือฝั่งเดียวไว้ก่อน กระโดดหนึ่งครั้ง หมุนเชือกสองครั้งนะครับ หนึ่งสอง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 สองหนึ่งพอคล่องแล้ว เราก็มากระโดด พอเราจะกระโดด double under แล้วก็กระโดดสูงขึ้นนะครับ จะเห็นว่ามือเราไม่ต้องรีบมากนะครับ เพราะว่าถ้าเรารีบเกินไปเนี่ย เราจะทำ double under ได้ก็จริงนะครับ มันจะแต่ว่ามันจะได้ครั้งเดียว อย่างนี้นะครับ เนี่ย แล้วก็แล้วก็จบนะครับ เพราะว่าเป็น เร่งเกินไปนะครับ รอบต่อไปมันก็จะโดดไม่ทันนะครับ ก็คือได้จริงนะครับ ได้ double under จริง แต่ว่าได้ครั้งเดียว แต่ว่าถ้าเราจะกระโดดต่อเนื่องนะครับ เราก็ต้อง กระโดดให้เป็นจังหวะนะครับ แล้วก็กระโดดสูง ขึ้นมาหน่อยนะครับ แล้วก็มือไม่ต้องเร่งมาก แล้วเราก็จะกระโดด double under ได้ไปเรื่อยๆนะครับ อย่างครับ อย่างนี้นะครับ มือไม่ต้องหมุนเร็วนะ หนึ่งสอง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  เดี๋ยวเราไปชมภาพช้ากันเลย ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้ามีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ลงมาได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาตอบนะครับ ขอให้สำเร็จกันทุกคนนะครับสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ได้นะครับ แล้วก็ใครที่อยากจะติดตามคลิปต่อๆไปก็กด subscribe เอาไว้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ โจจาก Jump Rope Journey ก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ คลิปหน้าจะเป็นท่าอะไรโปรดติดตามกันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ